สวัสดีครับสำหรับหน่วยที่ สอง นี้เป็นเรื่องประเภทยานยนต์ไฟฟ้าในวิชาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า ครับ หัวข้อเรื่องในหน่วยนี้คือ หนึ่ง ประเภทของยานยนต์ไฟฟ้า และ สอง ส่วนประกอบหลักของยานยนต์ไฟฟ้า ประเภทยานยนต์ไฟฟ้า มี สี่ ประเภท คือ หนึ่ง ยานยนต์ไฟฟ้าไฮบริด Hybrid Electric Vehicle เอช อี วี สอง ยานยนต์ไฟฟ้าไฮบริดแบบ Plug-in Plug in Hybrid Electric Vehicle พี เอช อี วี สาม ยานยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ Battery Electric Vehicle บี อี วี สี่ ยานยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิง Fuel Cell Electric Vehicle เอฟ ซี วี ยานยนต์ไฟฟ้าไฮบริด Hybrid Electric Vehicle เอช อี วี เป็นยานยนต์ที่ใช้พลังงานแบบผสม ไฮบริด รูปแบบการทำงานของรถยนต์ประเภทนี้จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์สันดาปและพลังงานไฟฟ้าที่ได้จากแบตเตอรี่ โดยระบบของรถยนต์จะสลับการใช้งานระหว่างเครื่องยนต์และแบตเตอรี่อัตโนมัติ หรือในบางครั้งระบบอาจใช้พลังงานจากทั้งสองแหล่งเพื่อเสริมกำลังอัตราเร่งของรถยนต์ จึงช่วยให้สิ้นเปลืองพลังงานเชื้อเพลิงน้อยกว่ารถยนต์เครื่องสันดาปที่ใช้พลังงานจากน้ำมัน ยานยนต์ไฟฟ้าไฮบริดแบบ Plug-in Plug in Hybrid Electric Vehicle พี เอช อี วี จะเป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่พัฒนาต่อยอดมาจากรถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดแบบ เอช อี วี การทำงานของ พี เอช อี วี จะคล้ายๆกับ เอช อี วี คือสามารถใช้พลังงานแบบผสมจากสองระบบคือจากน้ำมันเชื้อเพลิง และไฟฟ้าจากแบตเตอรี่แต่ พี เอช อี วี จะเพิ่มระบบเสียบปลั๊กชาร์จไฟขึ้นมา Plug-in ทำให้ พี เอช อี วี สามารถอัดประจุไฟฟ้าจากภายนอกและมาเก็บที่แบตเตอรี่ได้ ซึ่งทำให้รถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดแบบ พี เอช อี วี ทำงานได้ ยานยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ Battery Electric Vehicle บี อี วี ยานยนต์ไฟฟ้าแบบ บี อี วี เป็นรถยนต์พลังงานสะอาดที่แท้จริง โดย บี อี วี จะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า และใช้พลังงานแบตเตอรี่ไฟฟ้า ซึ่งมาจากการเสียบปลั๊กชาร์จไฟฟ้าอย่างเดียว จึงทำให้รถยนต์ไฟฟ้าแบบ บี อี วี ไม่มีการปล่อยไอเสีย และมลพิษทางอากาศ โดยตรงออกมาจากตัวรถเลย ยานยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิง Fuel Cell Electric Vehicle เอฟ ซี อี วี เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อน และใช้พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากเซลล์เชื้อเพลิง Fuel Cell ที่ใช้เชื้อเพลิงจากภายนอก โดยไม่มีการปลดปล่อยมลพิษ และโคสองจากรถยนต์ โดยตรงมีเพียงการปล่อยน้ำเท่านั้น ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากกระบวนการนี้ทำให้ไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ตัวอย่างรถยนต์ไฟฟ้าจากภาพจะมีรถยนต์ไฟฟ้าหลากหลายรุ่น ในแต่ละประเภทที่จำหน่ายในท้องตลาดในปัจจุบัน ส่วนประกอบหลักของยานยนต์ไฟฟ้า มีดังนี้ หนึ่ง แบตเตอรี่ขับเคลื่อน Traction Battery Pack สอง Inverter Power Inverter สาม ตัวควบคุม Controller สี่ มอเตอร์ไฟฟ้า Electric Traction Motor ห้า Charge on Board Board Charger หก ชุดส่งกำลัง Transmission เจ็ด ตัวแปลงไฟ ดี ซี ดี ซี Converter แปด แบตเตอรี่เสริม Auxiliary Batteries จากภาพแสดงส่วนประกอบหลักของยานยนต์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ขับเคลื่อน Traction Battery Pack หน้าที่ของแบตเตอรี่ในรถยนต์ไฟฟ้าคือเป็นระบบกักเก็บพลังงานไฟฟ้า ในรูปแบบไฟฟ้ากระแสตรง ดี ซี หากได้รับสัญญาณจากตัวควบคุมแบตเตอรี่จะจ่ายพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงไปยังอินเวอร์เตอร์ เพื่อนำไปใช้ขับเคลื่อนมอเตอร์แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบตเตอรี่แบบชาร์จไฟได้ ซึ่งจัดเรียงในลักษณะที่เรียกว่าชุดแบตเตอรี่ขับเคลื่อน อินเวอร์เตอร์ Power Inverter ทำหน้าที่เปลี่ยนไฟฟ้ากระแสตรง ดี ซี ในแบตเตอรี่ให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ เอ ซี จากนั้นไฟฟ้ากระแสสลับนี้จะถูกใช้โดยมอเตอร์ไฟฟ้า นอกจากนี้อินเวอร์เตอร์ในรถยนต์ไฟฟ้า ยังมีหน้าที่เปลี่ยนกระแสไฟฟ้าสลับ เมื่อเบรกแบบสร้างพลังงานใหม่ ให้เป็นกระแสไฟฟ้าตรง แล้วจะถูกนำไปใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่ต่อไป ซึ่งอินเวอร์เตอร์ที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้า บางรุ่นเป็นประเภทอินเวอร์เตอร์แบบสองทิศทางแต่รุ่นนี้จะมีราคาแพงกว่าแบบทางเดียว ตัวควบคุม Controller เป็นตัวควบคุมจัดการไหลของพลังงานไฟฟ้า จากแบตเตอรี่และอินเวอร์เตอร์ ที่จะจ่ายไปยังมอเตอร์ไฟฟ้า ในขณะที่ตัวควบคุมเองรับอินพุตหลักจากแป้นเหยียบของรถ ซึ่งตั้งค่าโดยคนขับ การตั้งค่าแป้นเหยียบนี้จะกำหนดการเปลี่ยนแปลงความถี่หรือการเปลี่ยนแปลงแรงดันไฟฟ้า ที่จะเข้าสู่มอเตอร์ และในเวลาเดียวกันจะกำหนดความเร็วของรถเพื่อควบคุมความเร็วของมอเตอร์ไฟฟ้า และแรงบิดที่สร้างขึ้น ตัวแปลงไฟ ดี ซี to ดี ซี Converter ทำหน้าที่แปลงไฟฟ้ากระแสตรงแรงดันไฟสูง จากชุดแบตเตอรี่แรงดันสูงไปเป็นไฟฟ้ากระแสตรงแรงดันไฟต่ำกว่า ที่จำเป็นในการขับเคลื่อนอุปกรณ์เสริม ของรถยนต์และชาร์จแบตเตอรี่เสริมอีกด้วย มอเตอร์ไฟฟ้า Electric Motor มอเตอร์จะแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานจลน์ ที่ขับเคลื่อนล้อ ขับเคลื่อนรถยนต์มอเตอร์มีความหลากหลายมากบางส่วนเป็นกระแสตรง ดี ซี และบางส่วนเป็นกระแสสลับ เอ ซี มอเตอร์ที่ใช้กันทั่วไปในการแปลงยานพาหนะไฟฟ้า คือ เอ ซี เนื่องจากมีประสิทธิภาพมากกว่า มอเตอร์เป็นแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดใหญ่ ที่หมุนได้เนื่องจากแรงดึงดูดและแรงผลักของแม่เหล็กภายใน ที่ชาร์จ on-board Onboard Charger On-board Charger โอ บี ซี ใช้เพื่อแปลงไฟฟ้ากระแสสลับ เอ ซี จากเครื่องชาร์จแบบช้า หรือเครื่องชาร์จแบบพกพาที่ใช้กับปลั๊กไฟบ้าน เป็นไฟฟ้ากระแสตรง ดี ซี ซึ่งอาจทำให้ โอ บี ซี ดูคล้ายกับอินเวอร์เตอร์แบบดั้งเดิม แต่มีความแตกต่างกันอย่างมากในด้านฟังก์ชัน โอ บี ซี ใช้สำหรับชาร์จและอินเวอร์เตอร์ใช้สำหรับเร่งความเร็วหรือลดความเร็ว ชุดส่งกำลัง Transmission เป็นระบบส่งกำลังถ่ายโอนพลังงานกลจากมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อขับเคลื่อนล้อให้รถยนต์ทำงานได้ พอร์ตชาร์จ Charge Port ช่วยให้ยานพาหนะ สามารถเชื่อมต่อกับแหล่งจ่ายไฟภายนอก เพื่อชาร์จชุดแบตเตอรี่รถ ให้มีพลังงานเพิ่มขึ้น ระบบระบายความร้อน Thermal System Cooling แม้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะมีประสิทธิภาพ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีความร้อนเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งโดยปกติจะไม่รุนแรงมากนัก แต่เพื่อปกป้องส่วนประกอบต่างๆ และให้ทำงานได้อย่างเหมาะสม ควรทำให้เย็นอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามแบตเตอรี่ และตัวควบคุมมอเตอร์ อินเวอร์เตอร์ จะต้องเย็นอยู่เสมอระบบระบายความร้อนนี้ประกอบด้วยหม้อน้ำขนาดเล็ก พัดลม ปั๊มน้ำหล่อเย็นและท่อ เพื่อให้น้ำหล่อเย็นหมุนเวียนเป็นระบบวงจรปิด ที่ใช้ของเหลว ในการถ่ายเทความร้อนออกจากส่วนประกอบที่ไวต่อความร้อน แบตเตอรี่เสริม Auxiliary Battery แบตเตอรี่เสริมเป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าสำหรับอุปกรณ์เสริมในรถยนต์ไฟฟ้า หากไม่มีแบตเตอรี่หลักแบตเตอรี่เสริมจะทำหน้าที่ชาร์จรถยนต์ต่อไปโดยป้องกันไม่ให้แรงดันไฟฟ้าตกขณะสตาร์ทเครื่องยนต์ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อระบบไฟฟ้า วิดีโอต่อไปนี้จะแสดงการทำงานของ Traction Motor ซึ่งแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลที่เกิดจากการสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วทำให้เกิดมีแรงบิดที่ล้อทำให้รถยนต์ไฟฟ้าออกตัวและขับเคลื่อนออกไปได้ เลือกเชิญชมวิดีโอในไฟล์ต่อไป ขอบคุณครับ